สวัสดีครับ มาพบกับช่องของบ้านไร่ไอดิน จังหวัดนครราชสีมาอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา แนะนำวิธีการห่อฝรั่งนะครับ ตอนนี้ที่สวนของเรานะครับ ฝรั่งก็ออกดอกนะครับ แล้วก็มี ลูกฝรั่งโตขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะห่อแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการห่อฝรั่งนะครับ เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการห่อฝรั่งนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องของบ้านไร่ไอดินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมวิธีการห่อฝรั่งกันเลยนะครับผม ครับอุปกรณ์ที่ ผมจะใช้ห่อฝรั่งวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ถุงนะครับ เป็นถุง ถุงกันรังสีนะครับ ยู วี ครับ เป็นถุงสำเร็จแล้วนะครับ โดยถุงตัวนี้นะครับ คุณสมบัติพิเศษเขาก็คือกันแสงแดดนะครับ เราใช้แค่ถุงนี้นะครับ ห่อไม่ต้องใช้กระดาษมาห่อซ้ำนะครับ บางคนนะครับจะใช้ถุงใสก็ได้ครับ แล้วก็จะมีกระดาษมา ห่อคลุมอีกทีนึงเพื่อกันแสงแดดนะครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็น ถุงกันแสงนะครับ แล้วก็จะมีกรรไกรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อเลยครับ นี่ครับ ลูกที่ พอเหมาะที่จะ ห่อนะครับ ก็จะลูกประมาณเท่านิ้วโป้งมือนี่ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกลูกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ มีมาสองลูกอย่างนี้นะครับ สามลูกแล้วก็ ให้ตัดออกได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่มีกรรไกรนะครับ ก็ ใช้มือใช้นิ้วบิดได้เลยนะครับ บิดลูกออก แต่ว่ามันจะ ลำบากหน่อยนะครับ เราก็เลือกใช้กรรไกรตัดออก โอเค เราตัดออกแล้วนะครับ เราก็จะเหลือลูกเดียวนะครับ แบบนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ ให้นะครับ เรา เอาออกได้เลยนะครับ เพื่อนะครับ ป้องกัน มดนะครับ หรือว่าศัตรูพืชนะครับ ที่จะเข้ามา เป็นตัวฟักอยู่ในนี้นะครับ โอเค เราก็ทำให้ให้มันสะอาดนะครับ นี่ครับ เราก็ทำการ ใช้ถุงนะครับ สวมเข้าไปนะครับ ตรงลูกนี้ครับ แล้วทำการมัดนะครับ การมัดนะครับ มัดให้แน่นนะครับ นะครับ มัดเข้าไปเลยนะครับ ดูนะครับว่าถ้าเรามัดมัดครั้งเดียวถ้ามันแน่นนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ คือไม่ต้องไปมัดซ้ำนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่แน่นรู้สึกว่ามันหลวมๆนะครับ ก็มัดซ้ำไปอีกนะครับ ก็ทำอย่างนี้ครับพลิกถุงขึ้นมาครับ เนี่ยครับ เอาเอาหูนี่นะครับลงไปข้างล่าง แล้วก็ ม้วนมามัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ไม่แน่นนะฮะ ก็ทำเป็นมัดแบบนี้ครับ ไม่ต้องมัดตายนะครับ มัดเป็นแบบ ที่มันสามารถดึงออกได้ครับ ผมเรียกว่ามัดทบมวยนะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยแน่นนะฮะ เพื่ออะไรครับ เพื่อกันมด กันแมลงกันศัตรูพืชนะครับ ที่จะเข้ามาทำลายลูกฝรั่งของเรานะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ ลูกฝรั่งนะครับ ที่โตมาผิวก็จะสวยนะครับ เพราะว่าถุงที่เราใช้นี่เป็นถุง กันแสงนะครับ เป็นไงครับการ ห่อฝรั่งนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ฝรั่งที่ผมห่อก็เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ พอดีที่สวนก็ปลูกปลูกไม่เยอะนะครับ แต่ว่า ก็พอได้กินนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องมาห่อนะครับ วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ง่ายนะครับ ส่วนถุงกันแสงนะครับ ผมก็สั่งซื้อจาก Facebook นะครับ สามารถซื้อได้เลยนะครับ ว่าถุงกันแสงห่อฝรั่งนะครับ ครับก็ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ในการห่อฝรั่งนะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องของบ้านไร่ไอดินจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับ ขอบคุณมากๆครับ